การครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ที่สะดวกสบาย อยู่ระหว่างเนินเขาและแม่น้ำที่ส่องประกายระยิบระยับ อาศัยอยู่กลุ่มชาวบ้านที่มีสีสันและเป็นมิตร พวกเขามีแก้มสีชมพู รอยยิ้มอันอบอุ่น และหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา ชาวบ้านขึ้นชื่อในเรื่องการทำงานหนัก แต่พวกเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องความรักความสนุกสนานและเสียงหัวเราะด้วย ใจกลางหมู่บ้านมีต้นโอ๊คขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง กิ่งก้านแผ่กว้างและใบให้ร่มเงาเย็นสบายในฤดูร้อน ต้นโอ๊กต้นนี้ไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดาเท่านั้น มันเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่และฉลาดที่สุดในหมู่บ้าน ชาวบ้านเรียกมันว่าไม้โอ๊กเก่า เช้าที่สดใสวันหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านรวมตัวกันใต้โอนโอ๊กเพื่อแบ่งปันเรื่องราวและเสียงหัวเราะ พวกเขาก็ได้ยินเสียงดังก้องอยู่แต่ไกล มันฟังดูเหมือนปัญหา ชาวบ้านต่างส่งสายตาเป็นกังวล ชาวบ้านเฒ่าชื่อคุณปู่บ่นซึ่งเคยผ่านฤดูกาลมาหลายฤดูกาลในสมัยของเขาพูดขึ้น ฉันเคยได้ยินเสียงนั้นมาก่อน เขากล่าวเสียงพายุร้ายกำลังจะเข้ามา เราต้องเตรียมตัว ชาวบ้านก็ต่างพากันลงมือปฏิบัติ พวกเขารีบไปที่บ้านและเริ่มเก็บหน้าต่าง เก็บอาหาร และปกป้องข้าวของของพวกเขา คุณปู่บ่นปีนขึ้นไปบนไม้โอ๊กเก่าแล้วผูกริบบิ้นสีแดงสดไว้ที่กิ่งไม้ต้นหนึ่ง นี่เป็นวิธีส่งสัญญาณของหมู่บ้านว่าปัญหากำลังจะเกิดขึ้น เมื่อท้องฟ้ามืดลงและลมพัดแรง ชาวบ้านก็รวมตัวกันอยู่ใต้ต้นโอ๊กเก่า ฝนตกลงมาและมีฟ้าร้องคำรามมาแต่ไกล หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งนี้ถูกทดสอบ แต่พวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะเข้มแข็งต่อไป พายุโหมกระหน่ำเป็นเวลาหลายชั่วโมง แต่ชาวบ้านก็ยืนหยัดได้ พวกเขาปลอบใจกันและร้องเพลงที่ร่าเริงเพื่อให้กำลังใจกัน พวกเขารู้ดีว่าเมื่อร่วมมือกันแล้ว พวกเขาสามารถเอาชนะความท้าทายใดๆได้ เมื่อพระอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านเมฆในที่สุด ชาวบ้านก็โผล่ออกมาจากใต้ต้นโอ๊กเก่าและพบว่าหมู่บ้านของพวกเขายังคงยืนอยู่ พายุผ่านไปแล้ว ทิ้งแอ่งน้ำและโคลนไว้เบื้องหลัง แต่หมู่บ้านก็ปลอดภัย ชาวบ้านต่างโห่ร้องยินดีและกอดกัน พวกเขารู้ว่าความสามัคคีและความมุ่งมั่นได้ช่วยหมู่บ้านอันเป็นที่รักของพวกเขาไว้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านยังคงรวมตัวกันที่โอนโอ๊กไม่เพียงแต่เพื่อแบ่งปันเรื่องราวและเสียงหัวเราะเท่านั้น แต่ยังเพื่อเฉลิมฉลองความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นของพวกเขาด้วย ดังนั้นหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่มีบ้านหลากสีสัน ชาวบ้านที่เป็นมิตรและไม้โอ๊กเก่าที่ชาญฉลาด ยังคงเจริญรุ่งเรืองโดยรู้ว่าพวกเขาสามารถเอาชนะความท้าทายใดๆก็ได้ ตราบใดที่พวกเขายืนหยัดร่วมกัน และพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป โดยยึดถือบทเรียนที่พวกเขาเรียนรู้จากพายุและความเชื่ออันแน่วแน่ของพวกเขาที่ว่าพวกเขาสามารถทำได้จริงๆ